ผมก็ใช้อีกชุดหนึ่งนะครับ คือสรุปแล้วคือมันจะเป็นสองชุดนะครับ เข้ามาครับแถมชาร์จแบตได้อีกนะครับ <coughs> ก็ <coughs> แผงอันนี้แผงแตกนะครับที่ที่ที่แรกผมคิดว่ามันใช้บ่ได้ ตอนนี้คือ อ่า เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ กล่องกล่องไออุปกรณ์ในกล่องสีขาว แต่ตอนนี้คือผมผมจะแนะนำวิธีการ ไอ เอ่อเบิ่งก่อนว่าเฮาใช้อย่างนะครับ ตอนนี้คือหนึ่งคือผมใช้ปั๊มน้ำในนี่นะครับปั๊มน้ำสองคือชาร์จแบตนะครับ ใช้น้ำกันเลยแผงเดียวนะครับ มันมีการ มันมีการแยกอยู่ครับ อ่าเนี่ยครับ แผงอันนี้แผงแตกนะครับที่ที่ที่แรกผมคิดว่ามันใช้บ่ได้ ตอนนี้คือ มันใช้ได้ครับ อ่า ตอนนี้ผมชาร์จแบต ชาร์จแบตนะครับ อันนี้ แบตกับแบตบ่ค่อยดีปานใดแล้วครับ ผมเอามาลองชาร์จให้ เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆนะครับ สองก็คือ ปั๊มน้ำปั๊มน้ำตัวนี้เป็นปั๊มไอ พ่นยานะครับ จากแอมป์สิบสองโวลต์ สามแอมป์นะครับ สิบสองโวลต์สามแอมป์ก็ใช้งานได้ ชาร์จไปพร้อมนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งกล่อง ผมเปิดกล่องนะครับ เปิดให้เบิ่งเลยนะครับ หนึ่งสองสามนะครับเนี่ยอันนี้คือกล่อง กล่องที่ผมใช้นะครับ กล่องนี้ อ่า มันจะรับไฟนะครับรับไฟเข้ามา เป็นบวกลบนะครับเนี่ย กล่องนี้มันจะรับไฟเข้ามาเป็นบวกลบ สีแดงนี่นะครับเนี่ย พอไฟเข้ามานะครับพอไฟเข้ามาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งฝั่งนี้ มันก็จะเป็นสิบสองโวลต์บวกลบ ฝั่งนี้มันก็จะเป็นสิบสองโวลต์ บวกลบนะครับ คือมันจะได้สองฝั่งนะครับสิบสองโวลต์สองฝั่ง ถ้าเราอยากได้ยี่สิบสี่เราก็มาต่ออันนั้นกัน มันมีพัดลมให้นะครับ <coughs> มันเป็นรูปแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเฮาขนานแผงนะครับเฮาขนานแผง ไฟที่เข้ามามันก็จะได้หลายกว่านี้นะครับ แต่แผงผมยังบ่ได้ขนานลองเบิ่งแต่ คือส่วนมากผมก็จะเอาแผงเดียวให้ให้ได้เบิ่งนะครับว่าอันนี้คือแผงแตกนะครับนี่แตกราวไปเลย ราวทั้งแผ่นเลยนะครับ <coughs> มันก็ยังเอาน้ำใส่น้ำตัวนี้ได้นะครับแถมชาร์จแบตได้อีกนะครับ <coughs> ก็ <coughs> ใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับ ถ้าสอบถามมาได้ ใน Facebook ผมก็ เดี๋ยวผมจะแนะนำครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำแล้วก็ ผมก็ขายอยู่แล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวคุยกันใน Facebook ก็ได้ครับ หรือว่าคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมทักไปนะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูให้เบิ่งนะครับ มีรูปให้เบิ่งว่ามันเหตุงานอย่างไรนะครับ การต่อเขาต่อแบบใด เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นทีละขั้นตอนไปนะครับ สำหรับคนที่เป็นก็ง่ายครับ สำหรับคนที่บ่เป็นก็ง่ายคือกันครับ อ่า ตามสัญญานะครับ ผมเปิดกล่องให้ดูแล้วนะครับ เปิดกล่องให้ดูแล้วกล่องขาวนี่แหละครับ กล่องนี้แหละที่ที่ผมเอาไปเฮ็ด อ่าปั๊มไอแผงเดียวนะครับอะมอฟัสแผงเดียว แล้วผมไป run run ปั๊มน้ำสามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์ ยิบระบบยี่สิบสี่โวลต์เนี่ย run ได้นะครับใครอยากเบิ่งคลิปกับเบิ่งข้างหลังได้ เบิ่งเบิ่งท้ายท้ายคลิปได้นะครับ ท้ายคลิปนี้นะเดี๋ยวผมเอาลงให้เบิ่งนะครับ โอเค ถ้ามีอย่างสงสัยให้คอมเมนต์อยู่ข้างล่างนะครับ คอมเมนต์ก็ต้องคอมเมนต์สุภาพนะครับ จริงๆแล้วผมก็บ่เก่งปานใดนะครับ ผมก็เดาๆ หาอุปกรณ์มาเฮ็ดลองเบิ่งนะครับ เรื่อยๆ <coughs> ก็ให้ คือในส่วนที่ผมเฮ็ดนะครับ ผมอยากให้มันประหยัดและก็มีประโยชน์ที่สุดนะครับ ก็คือตัวนี้แหละครับ แผงอะมอฟัสแผงเดียวนี่ ประหยัดคืออย่างประหยัดคือแค่แผงเดียวนะครับ ตอนนี้คือมันชาร์จได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเฮาต่ออ่า <coughs> ถ้าสมมุติว่าเฮาต่อขนานนะครับ ในในกล่องนี้ต่อขนานนะครับ ขนานก็คือบวกใส่บวก ลบใส่ลบนะครับ บวกใส่บวก ลบใส่ลบ มันจะมีบอกนะครับ ในนี้ แล้วเอาไปผ่าน control ชาร์จนี่ โวลต์เท่าเดิม แต่แอมป์เพิ่มขึ้น ก็แสดงว่าเขาก็สามารถชาร์จแบตโดยที่แอมป์มันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่มันต้องทดสอบนะครับ มันมันต้องทดสอบ อีกอย่างหนึ่งคือ คือที่ผมบอกเลยครับ สมมุตินะครับ ตอนนี้คือผมไม่ได้เอาไอ้พัดลมมา ถ้าผมเอาพัดลมมานะครับ พัดลม พัดลมใหญ่ๆนะครับ พัดลม สิบสอง โวลต์นะคือ คือสามารถใช้ได้เลย พร้อมกับชาร์จแบตไปด้วยนะครับ คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ตอนนี้คือฝั่งนี้ผม ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ เนี่ยสองตัวนี้ ผมเสียบชาร์จแบตอยู่นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ผมใช้กับปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ คันคัน เอฟ ซี โบเสือนะครับ ผมจะถอดให้เบิ่งนะครับ ผมจะถอดเนี่ย เบิ่งนะครับ อันนี้คือน้ำ สาย น้ำเงินแดงมานะครับ ต่อเข้ากับตัวนี้เลย เห็นไหมครับ ผมจะดึงสาย ดึงสายแดงออกนอมันจะง่าย สายแดงก็ได้อ่ะ อ่ะผมจะดึงสายแดงออกนะครับ เนี่ย ดึงสายแดงออกเลย ว้ายดึงยากแท้ เดี๋ยวนะครับ อ้าวเดี๋ยวเพื่อนๆว่าตัดต่อ เดี๋ยวผมตั้งขากล้องก่อน ไหนนะครับ ผมจะดึงสายนี้ออกนะครับ เห็นไหมครับ ดึงสายนี้ออกแล้ว มันก็หยุดทำงานนะครับ หยุดเหตุงานเลยนะครับ แต่ ถามว่า แบตเตอรี่ชาร์จไหม ยังชาร์จเหมือนเดิมครับ แบตเตอรี่ก็ยังชาร์จเหมือนเดิม เพราะว่าผมไม่ได้ดึงตัวชาร์จออกนะครับ สายชาร์จนี่ สายชาร์จคือสองตัวนี้นี่ สองตัวนี้ ผมก็ ผมก็จัดการ เอาไปชาร์จนะครับ เอาไปชาร์จ ส่วน ปั๊มน้ำ ผมก็ใส่อีกชุดหนึ่งนะครับ คือสรุปแล้วคือมันจะเป็นสองชุดนะครับ เข้ามา ถึงแม้มันจะเป็น มันจะเป็นเจ็ดสิบโวลต์ก็ตามนะครับ เข้ามาผ่านตัวนี้ปุ๊บ มันจะแบ่งแบ่งออกเป็นสองชุดก็คือ สิบสองโวลต์กับสิบสองโวลต์นะครับ ถ้าเราอยากได้เราอยากได้ยี่สิบสี่โวลต์เราก็ มาต่ออนุกรมกัน นะครับ คันเราอยากได้ยี่สิบสี่โวลต์เราก็มาต่ออนุกรมกัน ก็ ใช้ได้ ถ้าเราอยากได้สิบสองโวลต์คือเก่าเราก็ขนานกัน ก็แอมป์มันก็เพิ่มขึ้นนะครับ ตามตามหลักการที่ตามหลักการแบบง่ายๆนะครับ ต่อให้ดูสดๆเลยนะครับ เนี่ยต่อแล้ว ปั๊มน้ำทำงานนะครับ นะครับ ขึ้นนะครับ แรงขึ้น แต่ตอนนี้คือแดดมันแดดมันค่อยแล้ว นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ชุดนี้ตัวนี้ น่าซื้อไปใช้นะครับใครมีแผงอะมอฟัสสองแผงนะครับ ผมแนะนำเลยแผงอะมอฟัสสองแผง ราคาเจ็ดแปดร้อยนี่ครับสองแผง เอามาต่อขนานกันครับ เอามาต่อขนานกันแล้วก็ เอาเข้านี่ เอาเข้าเครื่องนี้นะครับ แล้วเราเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ครับบาดนี้เอา สมมุติว่าเราอนุกรมกันอนุกรมปุ๊บ ใช้ไอ เอาไปใช้กับเครื่องปั๊มน้ำของผมนะครับปั๊มน้ำเขียวๆนะ ได้แน่นอนครับได้แน่นอน ลองแล้ว